สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ โชคลาภวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ดวงรายปักษ์ครับ 16-30 พฤศจิกายน 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย และตอนนี้สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนรายการได้แล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณน้ำใจทุกท่านที่ส่งค่าขนมค่ากาแฟค่าน้ำมาให้นะครับ ก็ ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ชาวลัคนาราศีตุล ราศีแกนทวารนะราศีแม่ธาตุลมนะเห็นไหมนี่มีดาวพฤหัสกับดาวเกตตรีโกณถึงลัคนานะส่วนชุดนี้นี่ก็กุมลักอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวประมาณหนึ่งนะคือวันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นวันอังคารนะครับ วันอังคาร บริวารอายุเดชสีดาวพฤหัส เห็นไหมดาวพฤหัสตรีโกณถึงลัค ดาวพฤหัสตรีโกณถึงลัค แล้วก็เป็นดาวสีประจำวัน ใช้ได้เลยทีเดียวใช้ได้เลยทีเดียวส่วนพระจันทร์นั้น อยู่ในราศีมีนก็เป็นราศีของดาวพฤหัส จะดูเขาเรียกว่าดูเหตุการณ์ประจำวันอะไรก็ต้องดูที่ดาวพระจันทร์พระจันทร์อยู่ในเรือนพฤหัสพฤหัสเป็นดาวสีของวัน ใช้ได้นะครับใช้ได้งั้นดาวพฤหัสเด่นครับเด่นที่สุด เด่นอีกแล้วมาหลายครั้งแล้วแต่ก็มา <laughs> มาอีกเรื่อยๆนะอันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวเนาะเราวิเคราะห์กันตามดวงดาวนะส่วนเรื่องของตัวเลขสถิติเรื่องตัวเลขก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะก็เรียกว่า ท่านก็ที่เขาเรียกว่า มีจุดพิจารณาหลายทางเนี่ยก็สามารถเลือกชมนะคนที่เขาเน้นเรื่องของตัวเลขอย่างเดียวก็ได้แต่นี้ของผมเนี่ยเป็นคลิปที่เขาเรียกว่าดูจากเรื่องของดวงดาวโดยเฉพาะนะครับอ่ะดาวพฤหัสเป็นดาวสีของวันนะพระจันทร์อยู่ในเรือนพฤหัสเวลา 16 นาฬิกา 4 โมงเย็นเวลาประสงค์นะของวันที่ 16 พฤศจิกายน ลัคนาก็อยู่ที่ราศีมีนอีกอะ เนี่ยลัคนาก็อยู่ที่ราศีมีนนะ6 โมงเช้าที่ตุล ถูกไหม4 โมงเย็น 66 นาฬิกาอยู่ที่มีนนะนวางลูกสุดท้ายเป็นนวางของดาวพฤหัสครับเห็นไหม ตอกย้ำ <laughs> ตอกย้ำอีกแล้วว่าดาวพฤหัสเขาดูดีนะแล้วมันถึงดวงของท่านด้วยเพราะว่าอยู่ในภพปุตตะ แปลว่าบุตรบริวารอีกความหมายหนึ่งที่ซ่อนอยู่ความหมายของปุตตะก็คือการเสี่ยงโชคด้วยนะครับดาวพฤหัสดาวเกตเนี่ยดาวเกตก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยช่วงนี้นะทำบุญทำกุศลนะทอดกฐินอะไรพวกนี้สามารถนำมาเป็นตัวเลขได้ด้วยนะ ยอดกฐินที่ท่านได้ร่วมสมทบทุนทำบุญไปเนี่ย สามารถเอามาได้นะเพราะอะไรพฤหัสกับเกตเนี่ยก็เป็นดาวบุญกุศลเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถึงลัคนาท่าน ดาวอาทิตย์ ดูดีเลยทีเดียวอ่ะเพราะอะไร พระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายวันที่17ตี 2นะ17ตี 2ก็คือคืนวันที่16เที่ยงคืนแล้วก็ตี 2วันที่17นั่นแหละนะครับฉะนั้นเขาเรียกว่าดาวมีอาการกำลังจะย้ายครับ นะ16นาฬิกาเนี่ยเรียกว่าแต่งเนื้อแต่งตัวรอแล้วนะสตาร์ทรถ ตี 2ฉะนั้น ดาวที่กำลังจะย้ายข้ามราศีแบบนี้ เขาเรียกว่าดาวมีอาการแล้วเขาย้ายไปไหนเขาย้ายไปอยู่ในภพการเงิน แล้วดาวที่เป็นดาวอะไรดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะก็โชคลาภเห็นไหมดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวราหู เนี่ยราหูอยู่มรณะ มรณะคือบ้านของศุกร์ศุกร์อยู่บ้านของพฤหัสเนี่ยกลับมาพฤหัสอีกแล้วพฤหัสอยู่ในเรือนราหูอย่างนี้เขาเรียกว่าปริวัติเกษตร แลกบ้านกัน นะศุกร์เรือนพฤหัสพฤหัสเรือนราหูราหูเรือนศุกร์ มันก็จะวนลูป ทีนี้วนลูปแบบไหนวนลูปแบบดีเพราะว่าเป็นเขาถือว่าดาวสามดวงนี้ก็ได้ตำแหน่งเกษตรทั้งหมด แต่เป็นเกษตรแบบอนุเกษตร หรือว่าเกษตรน้อยรองเกษตร <laughs> เหมือนอธิบดีใช่ไหมเกษตราธิบดีแปลว่าความมั่นคงแล้วก็ความเป็นใหญ่ อนุเกษตรก็หมายถึงรองอธิบดีนะถ้าเปรียบเทียบเป็นคนนะใช่ไหมรองอธิบดีรองผู้ว่าเนี่ยมันก็ไม่น้อยหน้าหรอกมันก็ถือว่าโอเคแหละใช่ไหมฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลมีโชคลาภไหมมีครับ นะมีครับมีเพราะอะไรดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะกุมลักษ์เป็นนระองค์เกณฑ์นระอุดมเกณฑ์ดาวพุธใช่ไหมก็เป็นนระอุดมเกณฑ์ แล้วอยู่ในเรือนศุกร์ศุกร์นี่ไปแล้วศุกร์สามจักเจริญยิ่งยศแห่แล้วสามไม่ธรรมดาสามแบบเพนเพนเพราะว่าห่างจากอาทิตย์สามราศี นะเขาจะเพนแค่วันนี้วันสุดท้าย16พฤศจิกายนนี้วันสุดท้ายเพราะอะไรเพราะ17ปุ๊บตี 2พระอาทิตย์ขยับหนีเข้ามาแล้วใช่ไหมขยับหนีเข้ามาชิดแล้วงั้นไอ้ความเพนของดาวศุกร์อ่ะมันก็จะลดลง ศุกร์จะเพ็ญก็คือต้องมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ ถูกไหมทีนี้อาทิตย์เขาขยับเข้ามาใช่ไหมขยับเข้าหนีเข้ามาแต่เดี๋ยวดาวศุกร์เขาก็จะย้ายหนีไปอีก ช่วงนี้ดาวศุกร์จะเพ็ญบ่อยนะเพราะว่าเขาเคลื่อนตัวได้องศาดีนะครับยังไม่มีพักมนเสิร์ตเท่าไหร่นะก็ถือว่าเนี่ย เน้นๆเลยก็คือพฤหัส เนาะอาทิตย์ครับ พฤหัสอาทิตย์ ศุกร์สวย แถมราหูเข้าไปด้วย แล้วก็เฉพาะชาวลัคนาราศีตุลก็อย่าลืมมองดาวเกตไว้ รวมทั้งอันนี้แถมเฉยๆนะมนุษย์ยูครับเพราะว่าอะไรเล็งลัคนา ถือว่าสวยงามนะก็นี่ก็คือดวงดาวที่ส่งผลต่อโชคลาภในวันที่ 16 พฤศจิกายนถามว่ามีโชคกับเขาไหมสรุปแล้วมีครับเพราะว่าดาวลาภะ ทับลักษณ์ และดาวตนุลักษณ์ไปอยู่ในภพที่3แล้วก็เพ่นด้วย มีโชคมีลาภดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในวันที่ 16 พฤศจิกายนได้ลุ้นครับได้ลุ้นเลยอย่าลืมเลขที่เกี่ยวกับบุญกุศล นะบางทีท่านบริจาคไปกี่บาท นะทำบุญไปกี่บาทหรือยอดนั่นแหละที่บอกไว้มายอดกฐินรวมที่ท่านได้ทำบุญไป เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันสามารถนำมาเป็นตีตัวเลขให้โชคให้ท่านได้นะครับเนื่องด้วยดาวพฤหัสดาวเกตเนี่ย ตรีโกณถึงลัคนานะครับสวยงามอ่ะทีนี้มาดูครึ่งเดือนหลังดวงชะตาเป็นไงอ่ะก็ดาวศุกร์ก็ยังอยู่สวยงามครับ นะศุกร์สามจะเจริญยิ่งยศแห่ดาวศุกร์คือดาวประจำตัวถูกไหมครับ ดาวพระศุกร์ก็โยกหลังดาวพฤหัสเนี่ยดาวศุภเคราะห์โยกกันเนี่ยสวยงามนะครับ อย่างที่บอกไม่ได้โยกกันธรรมดาเขาอยู่ในเรือนพฤหัสพฤหัสเรือนราหูราหูเรือนศุกร์ก็มันก็ปริวัติเกษตรเข้าไปด้วยกันฉะนั้นไม่เสียหายนะครับไม่เสียหาย ดาวตนุลักษณ์ของท่านก็คือดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้และโยกสวยงามก็คือมีลักษณะของการเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้า นะครับสวยงามลงหลักปักฐานดีดาวเสาร์เป็นเกษตรนะพฤหัสอยู่ในภพปุตตะเริ่มต้นโครงการใหม่ๆคิดอ่านทำอะไรดีครับสำหรับครึ่งเดือนหลังนี้แล้วไม่ใช่แค่ครึ่งเดือนหลังครับยาวไปจนถึงกลางปี65เดี๋ยวนะเดือนสุดท้ายละเดือนธันวาคลิปหน้า แล้วจะทำดวง ปี65ภาพรวมมาให้ท่านแน่นอนนะครับแต่สำหรับชาวลัคนาราศีตุลดูดีแล้วครับดูดีนะครับไม่ต้องกลัวนะดาวเสาร์เข้มแข็งดาวพฤหัสเดินดีนะดาวศุกร์ก็เดินสวยงามไปสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะและเนี่ยอาทิตย์พุธยังกุมลักอยู่นะเดี๋ยวพอ17อาทิตย์ไปก็ไม่เสียหายครับอยู่ในเรือนการเงินแต่ก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายด้วยนะเพราะ ราหูก็อยู่ภพมรณะถึงว่าแม่ถึงจะปริวัติเกษตรดีก็จริงแต่มันเกิดคู่คลาดครับเห็นไหม เนี่ยคู่คลาด วันที่19 20 21เนี่ยระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าพระจันทร์จะเดินเข้าหาราหู ราหูอมจันทร์นะครับนะแล้วพอมาต้นเดือนธันวาพระจันทร์มาถึงพระอาทิตย์เนี่ยก็เดี๋ยวก็อีกรอบหนึ่งคราวนี้ก็จะเป็นราหูอมอาทิตย์บ้างนะครับก็ไอ้เรื่องคลาดเนี่ยมันเล็กน้อยนะครับไม่แน่ไม่นอนอย่าเอามาเป็นจุดที่มันถึงขั้น จะต้องชีวิตจะเสียหายล้มเหลวไม่ใช่มันเป็นอะไรที่ต้องให้ระมัดระวัง โดยเฉพาะเรื่องอะไรเรื่องเงินเพราะอะไรเห็นไหมมันอยู่ในเรือนการเงินของท่านอยู่ในเรือนมรณะ ถ้าเกิดทายดีได้นะอาจจะมีโชคเกี่ยวกับมรดกตกทอดด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น คำว่าคลาดเนี่ยมันเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะแล้วราหูนะวิธีการแก้คลาดราหูครับต้องมีสตินะอันนี้ไม่ได้พูดเอาเท่นะก็คือสติเนี่ยราหูเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไร ทำให้ตกอกตกใจ ผลร้ายของราหูจะทำให้ท่านตกอกตกใจอกสั่นขวัญแขวน และแก้ด้วยอะไรแก้ด้วยสติ คิดอ่านทำพูดเดินกิน ขับรถ เดินทาง ถ้ามีสติแล้วไอ้สิ่งที่จะทำให้เกิดความตกอกตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ย มันลดทอนลง นะมันทำให้รู้สึก มันตั้งสติได้มีปัญหาเข้ามาสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีไม่เกิดเหตุร้ายในดวงชะตานะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปดวงชะตาเดือนธันวาคมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะรีบทำคลิป ปี 65 มาให้ท่านได้รับชมรับฟังครับนะสำหรับงวดนี้ 16 พฤศจิกายนขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะตามดวงชะตาเลยนะดาวลาภะมาทับลักแบบนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ